เชิญนะคะร่วมทำบุญหล่อพระประธานนะคะปัจจัยใส่ตู้ตามศรัทธานะ ร่วมทำบุญหล่อพระประธานทำตามศรัทธาค่ะเชิญค่ะ
อ่ารับวัตถุมงคลฟรีด้านนี้นะโยมเข้ามารับได้เลยจ้ะ แจกวัตถุมงคลฟรีด้านนี้เลยโยม
อยากอยู่ก็อยู่ไป อยากอยู่อยู่เลยบ๊ายบาย ไป
ที่ ถวายหมากถวายภูถวายเทียนท่านนะครับเป็นเชิญเลยจ้า ถวายหมากถวายภูนะครับพระเจ้าปู่ศรีสุโธพระเจ้าปทุมมาท่านนะครับเป็นเชิญเลยจ้าคือที่เดียวเดียวนะครับมานะครับ คือที่หนึ่งร้อยบาทเป็นการหมากภูนะครับที่เราตามศรัทธาท่านนะครับถวายไปด้วยกัน ถวายนะครับท่านนะครับพระเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับขอพุทธมาบอกกล่าวท่านนะครับเป็นเชิญเลยจ้า ทุกคนเดียวกันก็ถวายด้วยกันได้นะครับพระเจ้าปู่ท่านครับ การถวายหมากภูนะครับไหว้เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเป็นเชิญเลยจ้า ต่อมาด้วยการครอบครัวในการถวายด้วยกันได้นะครับไหว้เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะครับคือนี้จุดเดียวนะครับที่เราถวายหมากถวายภูถวายเทียนท่านนะครับเป็นเชิญเลยจ้า มาด้วยกันครอบครัวด้วยกันถวายด้วยกันได้นะครับบอกกล่าวท่านน้อยจะก็วางพระทับท่านแล้วนะครับเป็นเชิญเลยจ้า
ไลฟ์ขอจบ แค่นี้ก่อนนะครับ